มันเป็นแบบนี้แหละ แล้วไอ้ควายตัวนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้ไอ้ควายตัวหนึ่งมันจะชูมากไปไปกิ๊กไอ้ควายหนึ่ง เห็นจะจะคาตา
เฮ้ย
แต่ผมไม่พูดอะไร ผมก็นิ่ง
นี่มึงยังเล่าไม่จบอีกเนี่ยเฮ้ย ฮะ
จบแล้ว
เล่าซะยาวสิเฮีย พอแล้วกูจะนอนแล้ว กูต้องทำงานแต่เช้า
ไปอะไรนะ
ไปทำงานนะดิ
ไปทำงาน <laughs> ไปด้วย พรุ่งนี้เนี่ยนะ พอฉันได้ไปกับพี่ปั๊บ ฉันก็ได้เปิดโลกทัศน์ตาอันใสสว่างของฉัน ฉันได้ไปเห็นผู้คนในกรุงเทพ และฉันก็จะได้เห็นรถไฟฟ้า และฉันก็จะได้ขึ้นรถไฟฟ้ากับพี่ไง ขอบคุณครับ ที่พี่ให้เกียรติผมไปกับพี่พรุ่งนี้ ผมดีใจเหลือเกิน ขอบคุณพี่มาก ฝันของผมก็จะเป็นจริง <laughs> เอ้า พี่
อะไร
ไม่ไปนอนชั้นบนวะ
บ้านกูมีชั้นเดียวเนี่ยที่นอนกู
ทำไงดีเนี่ย ทำไมป่านนี้ยังไม่มาอีกนะ
เอ่อ พระพระเอกมาแล้วหรือยังก็ก็กล้องไฟเรียบร้อยแล้วนะ
พระเอกคะ ใกล้แล้วค่ะตอนนี้อยู่ตรงแยกข้างหน้าใกล้ๆแล้วค่ะ
<laughs> ดีดีดีมากทำงานดีดีมาก น่ารักจริงๆเลย <laughs> อ่าพวกเราเตรียมให้พร้อมพระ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 เอกมาแล้ว
สวยแล้วกูทำไงดีวะ โอ้ยไม่รับ
อ่ะ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะ ที่บอกว่า ผมเนี่ยตั้งใจที่จะมาดูรถไฟฟ้า อยากจะเห็นรถไฟฟ้า นี่มาเก็บค่าไฟทั้งวันเลยอะไรกันครับ
นี่ยังไม่เข้าใจอีกว่าได้แจนฮะ ข้าไม่ได้ทำงานรถไฟฟ้าแต่ข้าเป็นพนักงานเก็บค่าไฟฟ้านะเว้ย
ผมไม่เชื่อเลยนะว่าชีวิตเด็กบ้านนอกอย่างผมเนี่ยต้องมาโดนคนกรุงอย่างพี่หลอกจนได้
ข้าหลอกอะไรเองข้าเคยให้ความหวังอะไรเองไว้ฮะ
เออพี่ถามอะไรหน่อย ที่พี่เก็บค่าไฟทุกวันเนี้ย
ถามอะไร
เคยได้ตังค์บ้างไหมฉันเห็นไปกับพี่ทั้งวันเนี่ยโดนไล่ยังกับหมูยังกับหมา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ
ให้ฉันช่วยไหม ฉันมีวิธี
ก็ลองดู
พี่เคน พี่เคนอยู่ไหน ทำไมป่านนี้ไม่มาอีกวะ
เป็นไงจ๊ะที่รักพระเอกเรามาถึงหรือยัง
ยังไม่ถึงอะดิ โทรไปก็ไม่รับสาย นี่ฉันต้องตายแน่ๆเลยอะ
โอ้ยคิดมากไปหรือเปล่า เดี๋ยวเขาก็มาเองแหละ
เฮ้ยพี่ปืดมาตายแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวก็มาเชื่อดิ
อะไรไหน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 อะ พระเอกอะ
พระเอก ใกล้แล้วค่ะพี่ ใกล้ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อยู่หน้าปากซอยอีกนิดเดียวนิดเดียว
ใกล้อีกแล้วอ่ะเนี่ยจะจะจะสิบโมงอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูรีบโทรตามให้เลยค่ะพี่
เออ ถ้าอ้าว แล้วตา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 กล้องมาทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ แล้ว ไม่มีอะไรทำอ่ะแสแสงจัดเรียบร้อยหรือยังอ่ะฮะหรือจะให้ผมเนี่ยต้องรอรอรอคุณอีกคนหนึ่ง
อืมใกล้เลยพี่ เหลือไฟแค่ดวงเดียวครับพี่ พร้อมถ่ายเลยครับ
แล้ว
ครับผม
ก็ไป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 ดิดวงเดียวก็ ทำให้เสร็จเลยไปมายืนแกะ
ครับครับครับพี่
ไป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 
ครับผมโอเคครับ
โทรอีกแล้วอ่ะ เอาเอาเอาเบอร์สำรองของเขามา
อ๋อเอาค่ะพี่ค่ะอ๋อค่ะ
ศูนย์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  แปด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 หนึ่ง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 
เออพี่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 ค่ะเดี๋ยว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 หนูว่ามันเกินสิบตัวแล้วนะคะ
เอาจะเสร็จเสร็จแล้ว
เกินเกินเกินแล้วค่ะพี่
งั้นงั้นเอาเอาเบอร์เก่าแล้วกัน รอรออยู่นะ
เบอร์เก่า
ศูนย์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 แปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
ศูนย์วะ ธีระเดช
ปืนคะจะรับ กาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นคะ
ฮะ
พี่ปืนจะรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าอะไร
พี่ปืนจะรับกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นคะ
อากาศอย่างนี้พี่พี่พี่ขอกาแฟเย็นดีกว่า
กาแฟเย็นไม่มีค่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำแข็งยังไม่มาส่ง
น้ำน้ำแข็งยังไม่มาส่งเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอาไฟร้อนมา เอามาเร็วเร็ว
เปิดครับพี่เปิด
ว่าไง
พี่เชือกที่พี่ให้ผมไปซื้ออ่ะเขาไม่ขายผมนะ
ทำไมอ่ะ
เอาพี่พี่จะบ้าหรือเปล่าเชือกนิ้วหนึ่งใครจะมาตัดแบ่งขายพี่
โตโตโตไอ้ควาย กูให้มึงไปซื้อซื้อเชือกกว้างนิ้วหนึ่ง ยาว สี่สิบเมตรเขาจะจับไปเปล่า หนังกูลงทุนเว้ย
ครับครับครับ
บ้าเปล่าเชือกนิ้วหนึ่งเอามารัดคอพ่อมึงเหรอ บ้า
ฮะ มาไม่ได้ทำไมอะพี่ เมียคลอดลูกพี่หน่อยท้องเมื่อไหร่ทำไมมีใครบอกข่าวรวมไม่แถลงละคะ โอ้ no ไม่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 พี่พี่เพิ่งวางเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางวางแล้ว โอ๊ยไม่ไม่
เฮ้ย <laughs> พระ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 เอกถึงไหนอะ
มาแล้วค่ะ
ฮะ
กำลังลงจากรถค่ะ
<laughs> ดีดีดีมากพาพาพาเข้าไปทำทำทำผมแต่งหน้าอะไรนะพี่รออยู่เดี๋ยวซีแรก เอาแค่ครึ่งตัวพอ close up เข้ามาใกล้ๆครึ่งครึ่งตัว
ครึ่งตัว
<laughs> พี่รออยู่
ได้ค่ะ ครึ่งตัว โอ้ไม่ครึ่งตัว ขอลูก